สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ เทพคาร์รถขนเงินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะชี้เป้ารถคันไหน ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านปันปันล้อซิ่งรถเข้าไร่เข้าสวนจังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้มีนำเสนอเป็นเจ้า Big M ตอนเดียวอะมาดูเรื่องสีสันรอบตัวรถกันเลยค่ะพี่ สีสันรอบตัวรถถือว่าสวยงามนะคะพี่อ่ะ นี่นะคะ สีนี่ถือว่าสวยเลยค่ะพี่พูดกันตรงๆเลยนะคะ
ช่ำๆเลย
นี่ สีฉ่ำๆนะคะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ บรรทุกพืชพันธุ์ทางการเกษตรเหมาะสมมากเลยค่ะพี่ขับทางไกลสบายนะคะอ่านี่
นี่คอก
มีคอกนะคอกแข็งแรงมากนะคะพี่
โห คอกอย่างหนาเลยนะครับ
อย่างหนาเลยนะคะอ่านี่
นี่นะครับ
กระบะท้ายมีแม็กไลเนอร์ให้นะคะ นี่ นะคะ สีสันสวยงามพี่ คันนี้ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน อ่า นี่นะคะ สีรอบตัวรถ อ่า ดู นี่นะ
สีสันเงาเงาช่ำๆเลย
ถือว่าสวยงามกันเลยคันนี้ เดี๋ยวมาดูภายในเจ้า Big M คันนี้กันเลยค่ะพี่ เจ้า Big M คันนี้นะคะ ภาษีปี เก้าหก นะคะ อ่ะ
เฮ้ยหกเก้า
พวงมาลัยเอ้ย เอ้ย ภาษีปี หกเก้า นะคะพี่ อ่ะ พวงมาลัยธรรมดานะคะ อ่า แอร์เย็นค่ะ
นี่เบาะก็มีคาดนะครับเจ้าของเก่าเขาปะมานะครับพี่อ่า ครับซอกเสือกสวยนะครับพี่
ซอกสวย
นะครับไม่ลงไม่แรงยังอยู่นะครับพี่อันนี้เจ้าของเขาบอกมีน้ำมันใส่ไว้นี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ <laughs> อ่าว่ากันไปนะครับคนแก่ นะครับ ครับระบบแอร์เย็นนะครับแต่ถ้าให้ช่ำก็ต้องเติมน้ำยาหน่อยนะครับอ่า
อ่ะมาดูเรื่องเครื่องกันเลยนะคะพี่ อ่า เครื่องดีนะคะ ไม่ไอไม่พ่นเลยค่ะพี่ ระบบน้ำปกติขับทางไกลสบายไม่ต้องกลัวนะคะ
เป็นเครื่องอ่า ที ดี สองห้าฝาดำนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับพี่ อ่านะครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับพี่นะครับ ขับไกลสบายครับหายห่วงนะครับพี่นะครับเครื่องดังเพราะๆเลยนะครับ อ่านะครับพี่ พี่ ทรงสวยอยู่นะครับ นะครับ ใครหาใช้งานไม่ผิดหวังนะครับคันนี้นะครับ พร้อมทำกินหาเงินนะครับ
เจ้า Nissan Big M คันนี้นะคะ สีสวยนะคะ แอร์เย็น พวงมาลัยธรรมดาภาษีหกเก้านะคะอ่ะ คือว่าเป็นรถตอนเดียวมีคอกทำมาหากินได้เลยนะคะพี่ ว่าคันนี้เป็นดีเซลนะคะพี่ไม่ใช่เบนซินนะดีเซลอ่านี่นะคะ เอาไปในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่าเบ็ดเสร็จทั้งนี้เลยนะคะ เอาไปในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้จังหวัดอ่างทอง สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม สอง เก้า ห้า หก นะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรถได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หก ห้า ศูนย์ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถเข้าไร่เข้าสวนนะคะ จังหวัดอ่างทองค่ะ